เดี๋ยวไปดูกับอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของกรมการค้าภายในค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็บอกว่าในช่วงของช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะพี่น้องประชาชนออกมาจับจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 30นะคะถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการปิดป้ายแสดงราคาสินค้าแล้วก็กระเช้าของขวัญปีใหม่เนี่ยนะคะของห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาสะพานควายพบว่าในช่วงนี้เนี่ยมีประชาชนนั้นออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ค่ะประมาณร้อยละ 20-30 โดยสินค้ามีเพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้ก็ได้มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาจำนวนมากซึ่งนอกจากจะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ยังช่วยลดในเรื่องของภาระค่าครองชีพได้ส่วนหนึ่งด้วยสำหรับสินค้าที่เริ่มขายดีในช่วงนี้เลยนะคะก็คือกระเช้าของขวัญซึ่งห้างต่างๆก็นำออกมาจำหน่ายแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาหลากหลายกันเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่เองก็ได้ทำการตรวจสอบแล้วก็กำชับในเรื่องของการปิดป้ายแสดงราคาให้ถูกต้องชัดเจนโดยการแสดงราคาของกระเช้าของขวัญนั้นก็จะต้องแสดงรายการสินค้าด้านในด้วยนะคะรวมถึงขนาดน้ำหนักต่อหน่วยปริมาณการบรรจุราคาของสินค้าแต่ละรายการแล้วก็ต้องมีขนาดตัวอักษรไม่ต่ำกว่า 16 นะคะเพื่อที่จะได้มองเห็นได้ชัดนะคะนอกจากนี้เองกรณีที่มีค่ากระเช้าแล้วก็ค่าจัดกระเช้าก็ต้องแสดงเอาไว้ให้ชัดเจนด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับสินค้าในกระเช้าเนี่ยเขาบอกว่าควรแสดงวันหมดอายุ แล้วก็เป็นสินค้าที่มีอายุอยู่ไม่น้อยกว่า 6 เดือน อย่างไรก็ตามเองครับ หากตรวจสอบและพบว่ากระทำความผิด จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด กรณีไม่ปิดป้ายแสดงราคามีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท กรณีจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินสมควร มีการกักตุนสินค้าและก็ปฏิเสธการจำหน่าย ก็ต้องโทษจำคุก 7 ปีนะครับ ปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับด้วย ทั้งนี้ครับหากประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าและบริการ สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศเลย จะมีการตรวจสอบให้ความเป็นธรรมในทุกกรณีครับ หากพบกระทำความผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มงวดต่อไปนั่นเองครับ
มีในทุกจังหวัดนะคะในเรื่องของการตรวจสอบสินค้าเพราะว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะเขาก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่หรือบางทีเนี่ยก็จะเป็นท่านพาณิชย์จังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยนะ
อืม ครับ อืม
ลงไปตรวจสอบเองอย่างอันนี้แฟ้มภาพที่เห็นอยู่นี่คือของพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับ ครับผม
ก็ได้มีการตรวจสินค้ากันแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนและผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ยนะได้รับความเป็นธรรมด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วครับ